มีโอกาสได้มาเจอนักแสดงสาวจากซีรีส์ฮอร์โมนสำหรับสาวเก้าสุภัสราเลยไม่พลาดที่จะอัปเดตถึงเรื่องของน้องปันปันสุทัศตากันสักหน่อย ไม่รู้ว่างานนี้สภาพจิตใจดีขึ้นหรือยังรวมถึงไปอัปเดตข่าวคราวความรักกับหนุ่มนอกวงการของสาวเก้าด้วยว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงกันแน่ไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทคนนึงแล้วก็เป็นพี่น้องที่คุยกันปรึกษาได้ทุกเรื่องเพราะว่าพ่อแม่ก็สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรามีได้ศึกษาดูใจใครคนอื่นมาบ้างไหมคะเก้า
โอ้ยไม่มีค่ะพี่เพราะว่าช่วงนี้คือแบบทำงานเรียนอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะกลับบ้านกว่าถึงบ้านก็นอนแล้วอะอาบน้ำนอนกว่าจะสระผมเสร็จกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหนื่อยแล้วอะพี่มันไม่มีเวลาคุยกับใครแล้วอะ
ยืนยันว่าตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็โสดแต่ว่าก็คุยกับเขาอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เก้าขาล่าสุดเห็นไป outing กับ จี ที เอช ด้วยเพื่อนฮอร์โมนก็ไปหมดกันทุกคนรวมถึงปันปันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจน้องตอนนี้เรา
เอาโอเคนะคะน้องโอเคน้องน้องดีขึ้นเยอะแล้วอะค่ะแล้วน้องก็ดู happy แล้วอะเนาะแบบเราก็ดีใจว่าเฮ้ยเห็นน้องแบบ happy สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปว่าสาวเก้าประกาศว่าโสดแต่มีคนคุยด้วยแล้วนะคะ